สวัสดีค่ะ นี่คือเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลอง ออกแบบจำลองมาให้เสมือนองค์พระธาตุเขี้ยวแก้วจริงที่วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกานะคะ นี่เป็นงานนะคะขึ้นรูปสั่งทำจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะ โดยช่างประจำของทางเพจนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่ามากเลยนะคะ นี่เป็นงานทอง ยี่สิบสอง เค นะคะ ด้านบนก็จะเป็นพลอยสีแดง ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองนะคะ ก็ใช่แล้วค่ะ คือตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ เป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุสามารถนะคะนำมาบรรจุองค์พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็มีเป็นช่องภาชนะบรรจุนะคะ สวยงามด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่มองออกไปนะคะ ดูทรงคุณค่ามากเลยนะคะ ท่านที่มีความชื่นชอบนะคะ งานศรีลังกานะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นงานขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยงานฝีมือจากช่างประจำของทางเพจเราเลยนะคะ ที่ทำเจดีย์นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านใต้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นทอง ยี่สิบสอง เค ค่ะ ราคามีปรับขึ้นมานิดนึงนะคะ เนื่องจากประเทศศรีลังกาจะมีเรื่องค่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างๆ หรือแม้กระทั่งค่าของขึ้นเยอะมากเลย โดยเฉพาะทองคำนะคะ ทองเหลืองทองคำนี่ราคาขึ้น แต่ว่าไม่ไม่ได้ปรับเยอะมากนะคะ มีมีขึ้นมานิดนึงค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่มาในรอบนี้นะคะ สามองค์ ตอนนี้เหลือองค์สุดท้ายแล้วค่ะ พลอยสีแดง ท่านที่มีความสนใจก็ทักมานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ